นั้นน่ะที่บอกผมว่าไม่มั่นใจนั้นเพราะเหตุอะไรครับ
เพราะมันอะไรเห็นบริษัทอื่นเขามีหลายตัวกันนะ มีพวกแคลเซียมบอรอนด้วยอะไรด้วยหลายตัวนี่มีแค่2ตัวเลยจริงที่เขาพูดหรืออะไรกันนะ ก็เลยไม่มั่นใจเท่าไหร่
แล้วพอตอนที่ใช้อย่างอื่นนั่นน่ะ มาแล้วมันยังไงครับ
มันยังไงล่ะเขียวไว้จริงอยู่
สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนยืนอยู่ที่นี่ครับ บ้านซำขี้เหล็กนะครับตำบลพรานอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษหรือที่รู้จักกันดีว่าที่นี่ปลูกทุเรียนภูเขาไฟวันนี้ไม่มาธรรมดาครับมาพร้อมกับสายฝนด้วยแต่เรานักการเกษตรไม่กลัวเรื่องฝนอยู่แล้วแต่เรากลัวว่าผลผลิตมันจะไม่ดีตามใจของเราที่นี่ครับผมมาติดตามผลการทำงานของคู่หูมหัศจรรย์และหญิงเกษตรรู้จักกันดีในนามสามเกลอเจ้าของสวนแห่งเนี้ยเขารู้จัก คู่หูมหัศจรรย์นะครับเวอร์แพนไคโตซานเนี่ยมาถึง3ปีแล้วนะครับแต่ว่ามาใช้จริงจังเมื่อปีที่แล้วใน1ปีเต็มที่ใช้ผลผลิตเพิ่มขึ้นจนแปลกใจเรียกผมให้มาที่นี่และวันนี้มาเจอกับเจ้าของสวนเลยครับท่านอยู่ตรงนี้แล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผม ครับผมมีชื่อเสียงอยู่แล้วว่าอะไรครับผม
ผมวิราชจบศรีฮะ
พี่วิราชจบศรี
อยู่ ครับผม
พี่วิราชจบศรีครับผมถามเข้าประเด็นเลย
ครับผม
เพราะว่าเราก็ถือว่าทำงานแข่งกับสายฝนกัน
ครับ
พี่วิราชครับที่นี่เนี่ย พี่วิราชปลูกทุเรียนสายพันธุ์อะไรครับ
หมอนทองครับหมอนทองทั้งหมดเลยครับ
หมอนทอง ทั้งหมดเลยนะครับ
มีแซมอยู่กับไอ้พวงมณีอยู่2ต้น3ต้นเนี่ยฮะ
พวงนี้2ต้น3ต้นถือว่าเอามาแซมไว้เฉยๆ
ครับผม
แล้วก็มีอย่างอื่นอีกไหมครับ
มีมะพร้าว
มะพร้าว
แล้วก็ ลองกอง
ลองกอง
แล้วก็นิดหน่อย
ถือว่าเป็นส่วนประกอบ
ส่วนประกอบไปเฉยครับพอไว้กินให้ลูกหลานได้กินเอา
ให้ลูกหลานได้กินนะ
ครับผม
ทุเรียนพันหมอนทอง
ครับผมหมอนทองทั้งหมด
อายุกี่ปีครับเนี่ย
7 ปีนะครับ
7ปีแล้วนะครับ
เข้าปีที่7นะฮะ
เข้าปีที่ 7ก็หมายความว่าเรารู้จักกับคู่หูมหัศจรรย์นี่
ครับผม อาจารย์มา3 ปี
3ปีตอนนั้นอายุทุเรียนเท่าไหร่ครับ
แต่ส่วน ทุเรียนอยู่ประมาณ4 ปีนะฮะ
4ปีนะฮะ
ครับผม4 ปีแต่ไม่ได้ใช้จริงจังเท่าไหร่ตอนนั้น
ครับ
ก็ยังไม่แน่ใจเท่าไหร่ ก็เลยมาใช้จริงจังอยู่ปีที่แล้วผ่านมานะฮะ
ปีที่แล้วคือปี 64ทุเรียนที่นี่มันมีกี่ต้นกันครับอายุ7ปีเนี่ย
ปี64นะฮะ ที่ผมใช้อยู่ดีมัน80 ต้น
80ต้นที่ใช้จริงจัง
ครับผม80 ต้น
ผมถามพี่วิลาสว่าตอนนั้นน่ะที่บอกผมว่าไม่มั่นใจนั้นเพราะเหตุอะไรครับ
เพราะมันอะไรเห็นบริษัทอื่นเขามีหลายตัวกันนะ มีพวกแคลเซียมบอรอนด้วยอะไรด้วยหลายตัวนี่มีแค่2ตัวเลยจริงที่เขาพูดหรืออะไรกันนะ ก็เลยไม่มั่นใจเท่าไหร่
แล้วพอตอนที่ใช้อย่างอื่นนั่นน่ะ มาแล้วมันยังไงครับ
มันยังไงล่ะเขียวไว้จริงอยู่แต่ มันเขียวไม่นานเหมือนเพอร์แพนเขา
อ๋อเหรอ
ครับผมมันเขียวไม่นานถ้าเพอร์แพนนี่มันจะเขียวอยู่ตลอดจนแทงยอดใหม่มามันก็ยังเขียวอยู่ยอดใบเก่า ยังเขียวอยู่ตลอดจะดูสดชื่นตลอดมันอยู่ตลอด
ไอ อ๋อเหรอ
จนถึงแตกยอดใหม่มาก็เป็นอย่างเก่า
พอ3 ปีรู้จักแต่ว่ามาใช้จริงจังเมื่อปี64ตอนนั้นเริ่มต้นเดือนอะไรครับ
ก็มาช่วงยอดเอายอดสอง
อ๋อยอด2มาทำยอด2ประมาณ
ครับผม
กรกฎามิถุนากรกฎาเนาะ
ประมาณนะครับผมก็เลย
ทำยอด 2
ไปดูของลุงเป้นะฮะ ของลุงเป้นะลุงเป้เขาแนะนำมาก็เลยไป ถามเขาดูว่าใช้ยังไงยังไงก็ ลุงเป้เขาบอกมาก็เลยใช้ตามเขาตลอด
แล้วพอเราตามอย่างแล้วประมาณเดือนกรกฎานั้นเราใช้สูตรวิธีใส่ยังไงครับ
ทีแรก ใส่ธรรมดาตัวนี้10 ช้อน
ตัวนี้10 ช้อนนะฮะ
ครับผมตัวผง10 ช้อนตัวน้ำ2 ฝาตอนน้ำ
น้ำ 2 ฝา
200 ลิตร
น้ำ200 ลิตรนี่10
ครับผม
ช้อน
ครับผม
แบบไคโตซาน2 ฝา
ครับผม
นะครับแล้วน้ำ200 ลิตร
ครับผมฉีดทุกอาทิตย์
ฉีดทุกอาทิตย์เลย
ครับผม7 วันฉีดครั้ง
7 วันฉีดครั้งยาวไปกี่ครั้งครับ7
ครับผม
วันฉีดครั้ง7
จน
วันฉีดครั้ง
ฉีดครั้งจนไปตอนเอาดอก
ตอนดอกก็ประมาณพฤศจิกาธันวา
ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ครับผมเพราะว่าใบมันเพสลัดแล้วช่วงนั้นพฤศจิกาเมื่อประมาณพฤศจิกาธันวาครับผม
พฤศจิกาธันวาเนาะ เอาไปเอาดอก
เอาดอกผมก็ผสม ตัวนี้20 ช้อน
ครับ
เพิ่มอีก20 ช้อนไอ้ตัวนี้4
ครับ
ฝา
สีฝา
ครับผมฉีดใต้ท้องกิ่งอย่างเดียวกับลำต้น
ฉีดใต้ท้องกิ่งกับลำต้น
ครับผมเปิดตาดอกให้มันอะไรฮะ
และ เปิดตาดอกด้วย
ครับผม
โอ้โหแล้วพอมันเป็นอะไรนะตาปลาใช่ไหม
ครับผม
ตาปลาตาปูล่ะครับตอนนั้น
ผสมธรรมดา
ครับ
ค่อยๆฉีดไปเรื่อย
ก็เหมือนเดิม 10 ช้อน
5 วัน ครับผม
ไอ้นี่2 ฝา
2 ฝา
น้ำ200 ลิตร
ครับผม ก็ฉีดไปเรื่อยแต่ไม่
อ๋อเหมือน คือทุกครั้งก็คือสูตรนี้หมดเลย
ครับผม
โอ้เยี่ยมเลย
ไม่ได้ฉีดใส่ใบนะฮะช่วงนั้นฉีดแต่เด้งดอกอย่างเดียว
เราเห็นความเปลี่ยนแปลงแตกต่างกับตอนที่เราใช้ แบบเดิมอย่างไรครับ
ตัวนี้จะออกดีกว่า
ครับ
แล้วก็ช่อมันช่อจะยาวกว่าอะไรช่อดอกนะฮะ
ครับ
จะเขียวสดชื่นดีกว่า
อ่าฮะ
สดชื่นกว่า
ก็
จะออกพร้อมมันดีกว่าปกติมันจะเป็นหลายรุ่นของผมเป็นรุ่นเดียวเลยปีที่แล้ว
แล้วครับ
ครับผม
มันดียังไงครับการเป็นรุ่นเดียวเนี่ย
รุ่นเดียวมันก็เวลาให้น้ำให้อะไรมันก็ง่ายง่ายขึ้นเยอะ
อ๋อคือเรากำหนดเวลาได้เลยเพราะถ้ามันมีหลายรุ่นเราก็ต้องทำงานซ้ำซ้อน
กำหนดได้เลยครับ ครับผม หลายรุ่น ครับผม
ถูกไหมครับ
ครับทำอะไรก็ทำทีเดียวหมดเลยมันง่ายดีครับ
ง่ายดีดอกมันติดดีหรือไม่ดีกว่า
ติดดีครับ ติดดีกว่ายาเคมีทั่วไป
ตอนนั้นต้นมันก็อายุ6 ปีถูกไหม
ดีกว่าก็ดีกว่า ครับผมต้องแต่งอยู่เรื่อยครับ
เหรอครับ
ครับผมต้องแต่งออกถ้าไม่แต่งออกนี่
มันเยอะมากเลยเหรอ
<laughs> นั่นมันเยอะเยอะครับขนาดดอกของผมออกมานี่กิ่งหักเลยบางทีอ่ะมันเยอะครับผมมันออกเต็มมันออกมันไม่ให้ออกว่าใต้ท้องกิ่งเดี๋ยวมันออกข้างหลังนี่ก็ออกอ่ะ
ดอกนี่นะ เหรอครับ
ครับผมต้นใหญ่ <laughs> กิ่งหัก
ท่านที่เคารพครับดอกไม่ใช่ออกเฉพาะใต้ท้องกิ่งนะครับ
ตั้งข้างอะไรต้องนี้ออกเลยนะ
มัน ทั้งข้างก็มีครับข้างบนก็ออก
ครับผม
นี่มันอัศจรรย์ไหมพี่ว่าพี่
อัศจรรย์มากเลยครับ
มันแปลกไหม
ครับผมแปลกเดียว
มันแปลกนะพอแต่งออกเนี่ยแล้วเราเหลือไว้ตอนนั้นอายุเขา6 ปีกว่าเนี่ยเหลือไว้ต้นละกี่ลูกครับ
ปีที่ผ่านมานี่ผมเอาต้นละ60 ถึง 70 โลกต่อต้น
ถือว่าเยอะไหมครับ
ก็ ถ้าเอาตามอายุมันผมว่าเยอะอยู่ อายุ
เยอะเกินไปด้วยซ้ำ
ครับผม
แต่เราเอาไว้เพราะอะไรครับ
ไว้ผมก็เลยทดลองยาด้วยอะไรด้วยว่าเขาว่าไม่โทรมต้นไม่โทรมอะไรผมเปิดดูในทูบุ๊กนะเขาว่าต้นไม่โทรม
ครับ
ผมก็ลองดูมันก็ไม่โทรมจริงๆฮะ
อ่า อ่า
เก็บเกี่ยวมาแล้วผมรีบบำรุงก็ไม่โทรมเหมือนเดิมสภาพปกติเหมือนเดิม
อ่า
ไม่โทรมก้านธูปไม่มีอะไรก็ไม่มี
อ่าอ่าอ่า
ที่อย่างก็แมลงก็ไม่ค่อยกวนด้วย
อ่า
ก็แมลง
ทุกทีมันมีแมลงอะไรครับในที่นี่
พวกเพลี้ยไฟไรแดงพวกอะไรเงี้ยเยอะ
โอ้โห
เยอะ แต่ผมมาใช้ตัวนี้แล้วกับผสมยาฆ่าแมลงนิดหน่อยก็ มันก็โอเคอยู่นะครับ
โอเคเราตรวจดูแล้วก็ไม่เหมือนกับทุกครั้ง
นะ ครับผม
อืม
จนพ่อค้ามาถามหายาผมก็บอกว่าไม่ได้ใช้อะไรผมก็ใช้แต่ตัวนี้กับยาฆ่าแมลงธรรมดาทั่วไป
อ๋อพ่อค้าที่มาซื้อในสวนเรา
ครับผม ครับผมเขาว่าลูกสะอาดดี
โอ้โห
ลูกสะอาดดีลูกสวยดี
อ่าฮะ
ครับ
อ่าฮะ
ก็ว่า
เอาละครับ
พ่อค้าก็ชอบอยู่ <laughs> พ่อค้าชอบอยู่
หลังจากนั้นครับผมก็อยากจะสอบถามนิดหนึ่งพอลูกมันแล้วเนี่ยเราดูแล ลูกของมันลูกมันขนาดไหนครับที่เราพ่น
คนทีนี้คู่อาจารย์นี่เป็นช่วง
คู่หู
เป็นหางแย้ขึ้นไปนะฮะ
หางแย้แล้วนะ
ครับหางแย้เลย
ครับ
ผมก็พ่นกระยะผสมน้ำดาพ่นไปก่อน
ธรรมดาคือ10 ช้อน
10 ช้อน
2 ฝา
ครับผม
น้ำ200 ลิตร
ครับผมพ่นเฉพาะดอกกับลำต้น ถ้ามียอดออกมาถ้ายอดพยายามควบคุมยอดผสมที่แก่หน่อยถ้าผสมใส่
พอผสมแก่ควบคุมยอดนี่ผสมเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ผมผสม20ตัวนี้ 1 ฝาตัวนี้1ฝา
20 ช้อน 1 ฝาอ๋ออันนี้เพิ่มมาอันนั้นลดลง
ครับผม ครับผม ครับผม
ฝาหนึ่งนี่20 ช้อน
20 ช้อน
น้ำ200 ลิตรเหมือนเดิม
ครับผมน้ำ200 ลิตรฮะ
แล้วเรา ควบคุมแล้วมันเป็นยังไงครับ
ยอดไม่ออกใบมันจะเรียวลงเรียวลงฮะยอดก็ไม่ออกเท่าไหร่
ครับ
ออกมาก็ ถ้าออกมาผมก็ฉีดเอาตัวเนี้ยฉีดลูกไว้ตลอดเลยฉีดใส่ลูกใส่ลูกตลอดให้หนีให้ลูกมันโตขึ้นหนียอด
ฉีดลูกคือใช้สูตร10 ช้อน
ครับผม
1 ฝานี่เหมือนเดิม
ครับผม
น้ำ200 ลิตร
ครับผม
แล้วก็ผลมันเป็นยังไงครับลักษณะของผลมัน
ลูกโตเร็ว
แล้วฉีดกี่วันครั้งครับ
7 วันครั้งฮะ
7 วันครั้ง
ครับผม
ลูกโตเร็ว
โตเร็วฮะ
แล้วพอถึงเวลาเก็บเนี่ยมันน้ำหนักต่อลูกมันกี่กิโลครับ
ลูกนึง3 โล 4 โล
3 โล 4 โล
เราควบคุมเอากิโลได้เลยครับถ้าเราเอาไว้เยอะลูกจะไม่โต ลูกไว้เยอะนะลูกจะไม่เคยโตเท่าไหร่เราดูต้นด้วย
ครับ
ต้องดูต้นด้วย
อ๋อ ดูต้นเลย
ต้นเราระยะกี่ปี
อ๋อ
ถ้าเราลูกไว้ระยะตามต้นนะ
ครับ
ถ้าเยอะได้ถ้าเยอะมากก็ลูกก็ไม่ค่อยโตถ้าเราไว้น้อยลูกก็โตขึ้นถึง5 โล 7 โล 8 โลมันมี
อ๋อ
ถ้าต้นไหนน้อยอ่ะ
มีตกไซส์มีอะไรบ้างไหมครับ
ก็มีอยู่ตกไซส์อยู่ก็ บางที่มันก็พูเต็มอยู่แต่ลูกมันประมาณ2 โลอะไรเงี้ย2 โลนี่ก็อยู่ประมาณตันหนึ่งเสีย10
อ๋อ
ตันเนี่ยแค่กัดออกประมาณตันหนึ่ง
แล้วอ้าว
แต่พูเต็มอยู่แต่มัน น้ำหนักมันไม่ถึงกฎเกณฑ์เขา4 โล3 โล 4 โลเลย
อ๋อ 3 โล
สามารถมันจะโลครึ่งๆอะไรฮะ
อันนี้ก็ส่งขายกันตามปกติไป
ปกติได้อยู่
ผลผลิตปีนี้เมื่อพฤษภาที่ผ่านมานี่เรียบร้อยแล้วคือรวมทั้งหมด10 ตัน
10 ตันฮะ80 ต้นได้10 ตันฮะ
แล้วเมื่อก่อนล่ะครับตอนที่ยังไม่ได้ใช้อ่ะ
แต่ก่อนยังได้อยู่3 ตันถึง4 ตันเนี่ยประมาณนี้
เมื่อก่อนนะฮะ
ครับผม
ตอนที่ลังเลอยู่นั่นนะ
ก่อนจะมาใช้ตัวนี้ ครับผม
ตอนก่อนหน้านั้นที่ว่าได้ 3-4 ตันนะครับ ที่ยังไม่เจอกับคู่หูอะ
ครับผมครับ
ตอนนั้นเราใช้ต้นทุนเท่าไหร่ครับที่ดูแล
โอ้แพงมากเลยฮะ
ครับ
ทุเรียนผม80 ต้นผมหมดไปแสนกว่า
80 ต้นแสนกว่า
ครับผม
ก่อนหน้านั้น
มาครับผมหมดไปแสนกว่าประมาณ120,000 130,000นะฮะ
อันนั้นรวมอะไรบ้างครับแสน
เฉพาะค่ายาค่าปุ๋ยเฉย
ค่ายาค่าปุ๋ย120,000 130,000ครับ
ครับผม มาปีที่แล้วผมหมดไป อยู่ประมาณ70,000 กว่าบาท 70,000 กว่าบาท
อันนี้เฉพาะนี่อย่างเดียวเลยใช่ไหมครับคู่หู
อย่างนี้กับปุ๋ย
กับหญิงเกษตร
ครับผม
อ๋อหญิงเกษตรก็เริ่มใช้แล้ว
หญิงเกษตรเพิ่งมา ปีที่แล้วมันมาสายหญิงเกษตรอ่ะ
ออกมา
เขามาเปิดตัวสายเขาใช้ยาอื่นด้วยได้ใช้ปุ๋ยอย่างอื่นอ่ะใช้ปุ๋ยตัวอื่นด้วยไง
อ๋อ แต่
ผมใส่
เรียกว่าเปิดตัวกับเราสายไปหน่อย
สายหน่อย
แต่เรารู้จักนี่ก่อนแล้ว
ครับผมแต่ตอนนี้ใช้อยู่ตัวใช้คู่หูจันทร์มาตลอด
แต่ก็ยังทันอยู่
ช่วงนั้นนะแต่ปุ๋ยทั้งดินเนี่ยจะใช้ตัวอื่นอยู่ตอนนั้นนะ
ครับ อ๋อ พอต้นทุนเมื่อกี้บอกผมว่า ก่อนหน้าที่จะเจอเนี่ยตอนที่ได้ 3-4 ตันน่ะลงทุนเฉพาะค่าปุ๋ยค่ายาไปนะครับ120,000 130,000ถูกไหมครับ
ประมาณนั้นครับ
พอปีที่แล้วได้10 ตัน มาดูต้นทุนแล้วนะครับหมดไปทั้งหมด 70,000 บาท
ครับผม
อันนี้ก็ลดไปเกือบโอ้เกือบ65 50% เนาะ
ครับผม
50% ก็ว่าได้นะ
เพราะปีแรกที่ผ่านมายังไม่ได้เต็มตัวเท่าไหร่ฮะ
ครับ
ปีนี้ว่าจะใช้เต็มตัวของนี่เลยฮะว่าจะลดต้นทุนได้ที่เท่าไหร่
ใช้ชุดสามเกลอเลย
ครับผม
พอพี่พูดถึงหญิงเกษตร แล้วมาใช้ตอนไหนแล้วครับหญิงเกษตรเนี่ย
ช่วง ก่อนตัดอ่ะก่อนตัดหัวหญิงเกษตรมาใส่อยู่
อ๋อเหรอ
ครับผม
อ๋อก่อนตัดก็ประมาณสัก
ก่อนตัด
ก่อนเมษานี้สิ
ครับผมครับใช่ครับ
ถูกไหมครับ เมษา65นี่แหละยังอยู่ในปีนี้อยู่
อ่า
ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ประมาณเมษาก่อนตัดนั่นนำหญิงเกษตรมาใช้ยังไงครับ
เอามาใช้ขึ้นลูกอยู่ช่วงนั้นนะ ขึ้นลูกก่
อ๋อ
อนตัดนะฮะ
ก่อนตัด
ครับผม
นำหญิงเกษตรมาใช้ขึ้นลูก
ครับผม
แล้วมันเห็นการเปลี่ยนแปลงยังไงครับ
ก็ไวอยู่ขึ้นดีอยู่
ครับก็เพิ่มน้ำหนักว่างั้นเถอะ
ก็ไวอยู่ ก็เพิ่มน้ำหนักได้ดีอยู่น้ำหนักนะฮะพอสุดท้ายนะ น้ำหนักขึ้นอยู่
หลังจากเก็บผลผลิตออกไปแล้วเขามาเอาไป10 ตันแล้วเราได้เงินเข้ากระเป๋าแล้ว จากนั้นดูแลต้นทุเรียนของเราอย่างไรครับ
ก็ ประมาณตัดไป3 วันก็เอาหญิงเกษตรมาลงอีก ฟื้นฟูต้นเลย
ตัด3 วันเอาหญิงเกษตรมา
มาเลย
ต้นละกี่กิโลครับ
ใส่ต้นประมาณ3 โล
ต้นละ3 โล
ครับผม
โอ้
ต้นละ3 กิโล
ครับและกี่วันครั้งครับ
ก็ เอาดึงยอดมาแรก ก็ไม่ได้ใส่อะไรเลยเนี่ยก็มาฉีดยาฉีดคู่หูอย่างเดียว
ฉีดคู่หูด้วยอัตราส่วนเท่าไหร่ครับตอนนี้
ใส่ธรรมดาอันนี้10ช้อนนี่ 2 ฝา2 ฝาครับผม
10 ช้อน 2ฝาน้ำ 200 ลิตร สูตรนี้เลยนะฮะเป็นสูตรที่ประจำของเราเลย
ครับผมใช้มาตลอด ครับผมก็ฉีดมาเรื่อยๆฉีดมาเรื่อยจนทุกวันเนี้ย
7 วันครั้ง7 วันครั้ง
ครับผม
และหญิงเกษตรล่ะครับ
หญิงเกษตรยังไม่ได้ใส่เลยตอนนี้
ใส่ตั้งแต่3 วันเก็บผลผลิตไป
ก่อน ครับผม
แหนเนี่ย
<laughs>
<laughs> หญิงเกษตรเพิ่มเติมไว้เลยนะครับ
ครับผม
ก็ขอแนะนำอย่างนั้น
ก็จะมาลงอีกวันที่ดึงยอดสองเนี่ยดึงยอดสองมาว่าหญิงเกษตรมันดึงยอดออกอีก
อ๋อ จะเอาหญิงเกษตรมาดึงยอด2อีกแล้ว
ครับผม
แล้วตอนนี้พอดูแลมาตั้งแต่นี่ตั้งแต่เดือนประมาณมิถุนาถูกไหมครับ
ครับผม
ณวันนี้ผมถ่ายทำประมาณเดือนสิงหาคม 2565 นะครับปลายเดือนนะครับ พี่วิลาสเห็นต้นของเราแล้วเนี่ยพี่วิลาสช่วยอธิบายให้ผมฟังทีนะครับว่ามันเป็นอย่างไรในสายตาของพี่วิลาสว่ามันสมบูรณ์มันแข็งแรงมันอย่างไร
ก็ ดูเปรียบเทียบกับสวนข้างดูแล้วก็โอเคอยู่ครับดูใบสะอาดกว่า ไม่เป็นขนิราสนิมอะไรไม่มีเลย แล้วก็พวกยาตกค้างอะไรก็ไม่มีใบสะอาดดีเขียวนานกว่าเขาแล้วต้นสะอาดอะไรสะอาดดี
ครับ
พวกโรคอะไรไม่ค่อยมีฮะ
ไม่มีเลย
ครับผม
ที่ดูนี่เราก็ดูด้วยสายตาก็พอจะรู้นะครับว่า
โรคไม่มีนะฮะ
ไม่มี
ครับ
แล้วใบนี่ขนาดนี้ถือว่าพี่วิลาสเป็นที่พอใจหรือยังครับ
พอใจครับ
พอใจ
พอใจมากเลยฮะ
แล้วก็
มีอาทิตย์นึงก็ยาปุ๋ยมาลงอีกนะ
อ้าวแหละ
แล้วก็มาใส่อาทิตย์นึงยอดอีกครับ <laughs> ครับผม
หญิงเกษตรจะเอามาลงอีกนะครับ แหมไม่ธรรมดาจริงๆแล้วก็จะใส่3
นี่ครับ
กิโลนี่ไปตลอดเลยใช่ไหมครับหมายว่า3 กิโลต่อครั้ง
ครับผม ต้นต่อครั้งอะต้นละ3 กิโลต่อครั้ง
ต้นละ 3 กิโลก็ถือเป็นสูตรของพี่วิลาส
ครับ
เมื่อเราบำรุงดูแลอย่างนี้พี่วิลาสคิดว่า ปี66อ่ะเราคิดว่าหลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเนี่ยเราตั้งเป้าไว้กี่ตันครับ
จุดนี้ผม ไม่ตั้งเป้าไว้เลยครับมัน คิดว่ามันต้องเพิ่มขึ้นนะฮะ
เอาละถึงไม่ตั้งเป้าแต่เราคิดในใจว่า ถ้าเราฝันถึงสิ่งที่เราทำขนาดนี้
ครับผม
เราเปรียบเทียบกับเมื่อเราได้4 ตันแล้วมัน10 ตันได้อะ
ถ้าตั้งเป้าแล้วก็ไม่ได้อย่างที่ต้องการเพราะว่ามันฟ้าอากาศมันเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยแต่คิดว่าต้องเพิ่มกว่าเก่าเยอะที่แน่นอน เพิ่มขึ้นอีก4 ตันนะ
อีก4 ตัน
<laughs> ครับผม
แหม
คิดว่าได้นะ
ก็โอเคนะฮะ
เพิ่มอีก 4 ตันครับ
ปีหน้าเราก็คงจะ ได้เห็นนะครับว่าอย่างน้อยที่สุด14 ตัน
ครับ
ถ้าอย่างมากล่ะครับพี่วิลาสว่า
ก็ ถ้าทำน้ำหนักได้ ลูกได้ที่ตำหมดเราต้องการนะ15 ตัน16 ตันนี่ยังไงก็ได้ฮะ
น่าเหย ชื่นใจไหมล่ะครับพี่น้องผู้รักความก้าวหน้า
ต้องดูอายุต้นด้วยกลัวไว้เยอะก็ว่าต้นโทรมอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก็ไม่กลัวแล้วเรื่องต้นโทรมนะครับ
ครับ
ไม่กลัวละเขาว่าเจอตัวนี้ไม่กลัวแล้วเรื่องต้นโทรม
ไม่กลัวแล้ว ครับ
เพราะมั่นใจแล้ว
ครับมาเจอตัวนี้แล้วไม่กลัวต้นโทรม
ครับผม
อันนี้จริงๆเราก็เหมือนกับบอกกล่าวกับพี่น้องไปตลอดเวลาในการที่ได้ถ่ายทำในสวนของพี่วิลาสพี่วิลาสช่วยบอกกล่าวแล้วก็ กระซิบเตือนข้างหูของเกษตรกรว่า ถ้าเรายังนะครับ ที่เรียกว่าไม่มั่นใจแล้วก็
ครับ
ยังไป หันดูคนนู้นทีหันดูคนนี้ทีแล้วก็ไม่มั่นใจกับที่เราจะทำ ช่วยบอกเพิ่มเติมให้กับพี่น้องทั่วประเทศด้วยครับ
บอกตอนนี้บอกอยู่ครับ คือพวกพี่น้องก็ใช้เริ่มใช้กัน3เจ้าเสร็จแล้วฮะ
ครับ
3เจ้า4เจ้าแล้ว
ครับ
พวกพี่น้องที่เขาใช้อยู่ด้วยกันนะฮะ
ครับ
เขามาเห็นตัวอย่างก็เลยใช้ตาม เขาว่าได้ผลดี
ครับ
แต่ข้างๆนี่ก็เริ่มใช้หมดเลยเนี่ย แต่ข้างๆนะ
อันนี้เฉพาะญาติพี่น้องเรา
ญาติพี่น้องเริ่มใช้หมดแล้ว
ครับแต่ถ้าเราบอกคนทั่วประเทศล่ะครับถ้าคนที่เขาโดยเฉพาะ
ใช้เลยครับไม่ต้องกลัวผิดหวังใครใช้แล้วจะถูกใจตลอด มาดูผมเป็นตัวอย่างก็ได้ผม ทดลองมา หลายอย่างแล้วอะไรไม่สู้กับตัวนี้เลยฮะโอเคเรื่องฟื้นฟูต้นพวกใบเรื่องลูกนี่โอเคครับ
โอ้โห ครับ
ได้ที่เราตั้งใจเลยไว้เลยครับ
โอ้โหสุดยอดจริงนะครับไม่ธรรมดาจริงๆนะครับว่าพี่วิลาสก็มองว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยก็ทั้งญาติพี่น้องละแวกนี้ใช้กันมาหมดแล้วนะครับแล้วก็ทั่ว นะครับทั่วประเทศพี่วิลาสก็ย้ำเน้นย้ำว่าใช้เถอะครับโดยคำพูดเหล่านี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้เรามีความสุขจริงๆนะครับพี่วิลาสเมื่อกี้เหลือบไปเห็น เหมือนมีไส้ดงไส้เดือนอะไรขึ้นมาบนดินนี่
โอ้ไส้เดือนเยอะครับที่นี่
ครับ
ไส้ใหญ่
นะฮะ
เพราะยาฆ่าหญ้าผมไม่ได้ฉีดเลย
ยาฆ่าหญ้าไม่ใช้
ไม่ใช่เลย
ใช้วิธีตัดหญ้าอย่างเดียว
ตัดหญ้าอย่างเดียวครับ
แล้ว
ตัดหญ้าอย่างเดียว
เมื่อก่อนตอนที่ยังไม่ใช้หญิงเกษตรนี่ มันยังไงครับ
ก็ ไส้เดือนมันมีน้อย
ครับ
ก่อนที่ไม่ได้ใช้นะมาใช้ตัวนี้ไส้เดือนเยอะแล้วก็ตัวใหญ่ด้วยฮะถ้าใครกลัวไส้เดือนนี่ใหญ่ผิดปกติ
ครับ นะฮะ
<laughs> ตัวเท่ากับนิ้วก้อยมือตัวนิ้วชี้ก็มีฮะ
นิ้วก้อยก็มีนิ้วชี้ก็มี โอ้โห
<laughs> ใหญ่จริงๆครับยาว
นะครับ แล้วมัน ดินของเราดูแตกต่างกับเมื่อก่อนไหมครับ ตอนที่เราใช้ ด้านเคมีอะไรลงไปเนี่ย
แตกต่างอยู่ฮะเพราะมีขี้ไส้เดือนขึ้นมาเยอะฮะ
ครับ
ดินมันจะร่วนซุยดีกว่า ด้วยฮะ
โอ้โหนี่ไปทุกสวนนะครับ
แต่จะลืมฉีดใต้ฉีดใส่ลงดินด้วยนะฮะ
อ๋อตอนนี้ฉีดลงดินด้วย
ครับผมฉีดลงดินด้วย
สูต รของพี่วิลาสนะฮะ
ครับผมฉีดลงดินด้วยฮะฉีดใต้ตรงพุ่มฉีด
ใต้ทรงพุ่มด้วย
ครับผม
ก็ฉีดข้างบนด้วยกระทรงพุ่มด้วย
ใต้ตรงดินครับลงดินครับผมลงดินด้วยอะไรด้วยผมฉีดใส่หมดเลย
หญิงเกษตรด้วย
ครับผม
โอ้โหนี่อาหารเต็มเลยนะ
ฉีดใส่ลงดินด้วยฮะ3 เดือนฉีดครั้งหนึ่ง3 เดือนฉีดครั้งลงดินนะฮะ
นะครับ
ครับผม
โอ้ก็ถือว่าพี่วิลาสที่พยายามทำให้ดินของท่านเนี่ย
ครับผม
ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญ ของต้นพืชทุกชนิดเนี่ยนะครับแล้วก็สมบูรณ์ดูกันที่ว่าแค่ว่าไส้เดือนนะครับแล้วไม่ใช่ว่าไส้เดือนธรรมดานะครับพี่วิลาสบอกว่า <laughs> นิ้วก้อยนิ้วชี้นี่ถ้าบอกนิ้วโป้งอีกทีนี่ผมก็ต้องเชื่อนะครับผมเพราะว่า
จริงๆถ้าหน้าฝนตกเองขึ้นมาให้เห็นเลย
เหรอฮะ
ถ้าฝนตกนะครับ
โอ้โหท่านที่เคารพครับนี่ก็พูดกันมาครบถ้วนแล้วเกรงว่าจะยาวเกินไปเพราะว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่พี่วิลาสพูดมาทั้งหมดแล้วก็จบในเรื่องของสามเกลอเพราะท่านบอกว่าทั้งดินก็ดีนะครับดินก็ร่วนซุยโดยใช้หญิงเกษตรแล้วก็ยังใช้เวอร์แพนคาร์ซานเนี่ยฉีดลงดินด้วยอาหารสมบูรณ์ถึงขั้นไส้เดือนเนี่ยโตแล้วก็อ้วนท้วนตัวยาวใหญ่ ก็ให้เห็นว่าดินดี พืชมีน้ำหนัก ผลผลิตก็มีน้ำหนักถูกไหมครับใบก็สวยก็เขียวดูสดชื่นอลามตาแล้วก็ขณะนี้พี่กำลังชักชวนพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงมาดูแล้วก็เห็นสวนพี่วิลาสเป็นตัวอย่างเอาล่ะครับวันนี้ก็ถือว่านักการเกษตรทั้งหลายครับ ถ้าท่านยังมัวลังเลอย่างที่พี่วิลาสบอก3ปีที่ผ่านมามัวลังเลลังใจอยู่จนมาใช้จริงในปีที่แล้วก็เห็นผลผลิตที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วที่สำคัญครับต้นทุนก็ลดลงเมื่อมันลดต้นทุนนะครับเพิ่มผลผลิตนะครับไม่มีสารพิษเจือปนอย่างนี้นะครับและที่สำคัญมันเพิ่มผลกำไรนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เกษตรกรรมไทยก็ยั่งยืนเพราะดินมันยั่งยืนต้นไม้ยั่งยืนนะครับผลผลิตก็ยั่งยืนชีวิตเราก็ยั่งยืน
ยั่งยืนครับ
ผมก็ถือว่าพี่วิลาสได้ให้วิทยาทานแก่พี่น้องทั่วประเทศว่าสิ่งที่พี่วิลาสทำนั้นนะครับก็เป็นเรื่องจริงและทำจริงเห็นผลจริงประสบการณ์จริงอย่างนี้แนะนำให้พี่น้องทั่วประเทศได้นำไปใช้และทดลองดูครับโอกาสนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนต้องขอขอบคุณพี่วิลาสเป็นอย่างสูงครับ
ครับขอบคุณครับที่มาที่เดือนนะ
ที่ได้ให้วิทยาทานแก่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับคงจะติดตามผลการทำงานของสามเกลอต่อไปโอกาสหน้าใครที่ใช้แล้วดีอยากเป็นวิทยาทานอย่างนี้บอกผมมาผมจะติดตามและไปดูสวนท่านวันนี้ลาไปก่อนครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ว่าพันหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้
รวยไวเมื่อใช้เวิลด์แพลนเกษตรกรทั่วแดนต่างนิยมใช้กัน ของดีจึงมาบอกท่าน มีสารอาหารคุณภาพมากมายเวิลด์แพลนของดีแน่นอน มีสูตรไอออนที่สุดยอดกว่าใคร เร่งต้นเร่งผลเร็วไว ที่เกือบเช้าตายกลับงอกงามดี